พูดถึงก็เอาเลยเหรอ สิ่งก่อสร้างชั้นใต้ดิน เซตไปเถอะ เซตไปเถอะไม่เป็นไร เฮ้ย มันไม่ถึงด้วยเหรอ เมื่อกี้มองยังไงก็ถึงนะ จุดโทเทมแล้วด้วย อืม หวานชื่นใจ ก็เริ่มดิสแท็บเราแล้วดิ เขารู้แล้วครับว่ามีแท็บ หนึ่งทีก่อนนั่งปั่นกันเพลิน เล่นยากเลยเรา แล้วเราก็เดินตีธรรมดาได้ไหมถ้างั้น พังเครื่องไว้ก่อนละกัน ดิสแท็บกันสนุกเลยนะ ขึ้นไปเล่นชั้นบนต่อ เออ นี่ไง มัน มันสนุกตรงนี้แหละ เขาดิสแท็บรัวๆ <laughs> เออ ครบทุกอันแล้วมั้งเนี่ย ถ้าเป็นดิสเจ็บอะ น่าสนุก ไม่ต้องปั่นไง ให้เพื่อนปั่นไป จะไล่คนหรือว่าจะเซตแท็บดีอะ เซตแท็บไม่ค่อยได้อะไรนะ เห็นแท็บเราซะด้วย คนนี้ ตีจ้า อุ้มมา นั่งปั่นเยาะเย้ยเราเลย <laughs> ปั่นแบบตึงๆ หนึ่งทีจ้ะ เซตแท็บไป ลาลาคอป มีทางหลังหรือเปล่า โชเดะ เดี๋ยวแท็บก่อนจ้า มีแทงหลังด้วยคนนี้ ยังตึง เซตกับดักก่อนจ้า ตรงไหนมีอีก มีที่ให้เราเซตไหม หนึ่งที พ่อหนุ่ม ขอตัวตลกได้ไหมครับ ได้ครับผม ดิสแท็บกันสนุกเลยนะ เอามา แท็บเราไม่มีนี่หว่า เดี๋ยวแท็บก่อนจ้า เอ้ย คนนี้เข้ามาเล่นตรงจุกเด็กแฮะ พอดีแท็บเราหมดแล้ว เอ้ย ดิอยู่ เอาหายเลยลาล่าคอป พังโทเทมก่อนแล้วกัน หนึ่งทีก่อนพ่อหนุ่ม พังเครื่องไว้ก่อนนะ เรามีของดี เลิกด็อกเตอร์ โดนปลายดาบเฉย ใครเขาเปิดกล่องวะ เปิดกล่องเกินไปไหม ตายยาก วิ่งไม่ทันเอาแท็บในมือปาหัวนางไปก่อนนะคะ <laughs> ผมอยากทำอย่างนั้นได้นะจริงๆแล้ว ไปแล้วหนึ่งคนครับผม รอยเท้าใครเอ่ย อุ้ยเอาสุด ปั่นสามคนเอาสุดเลยนะ เก็บแท็บมาก่อน ดิแท็บไปเพื่อนรัวๆเลย ไฟฉาย แม่สาว คนนี้ก็ถือไฟฉายด้วย เอาไฟฉายไปส่องกบ หรือเปล่า จะแท็บไปจ้า เครื่องสุดท้ายแล้วอะด้านบน โอ้ เครื่องอยู่ไกลกันอยู่นะ พังเครื่องแรงก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ เซตแท็บไป หนึ่งทีก่อน เล่นไม่ได้ละสิตรงนี้ หนุ่มคนนี้เขาเชิงหนาอยู่นะ เขาเชิงหนาอยู่นะ เออ หลอกกันไปหลอกกันมา แขวนจ้า เซตแท็บก่อน หนึ่งทีครับ ลาล่าขอบ น่าจะมีแทงหลังนะคนนี้ วิ่งมาให้เราตีแบบนี้ ต้องมีแทงหลังแล้วแหละ โชะ โชะ นึกว่าจะหลังหัก แขวนจ้า ช่วยกันแล้วเรียบร้อย ไม่มีใครเหยียบแถบเราเลยอะด่านเนี้ย แถบมันเนียนเกินไป เขามองไม่เห็นเขาเลยไม่เหยียบ แถบมันเนียนเกิน อย่าเก็บแท็บมาอีก <laughs> จะเซตอีกเหรอ ถามจริง มาขนาดนี้แล้วไม่ต้อง ไม่ต้องเซตแล้วมั้ง ตี หนึ่งทีครับผม แงบ งับ พ่อหนุ่มเขาไปดิสแท็บเราตรงไหนนะ ผมว่าน่าจะตรงนี้แหละ ล่าสุด ดิสแท็บต่อหรือเปล่า วางไป อ่ะ เห็นแท็บมาตั้งแต่ปากซอย คือแบบความเนียนอยู่ไหน ผมประชด ความเนียนอยู่ไหนแท็บอะ โอเค เขาดึงกันแล้วครับผม หรือว่าเขาลุกเองก็ไม่แน่ใจนะ เอา ห้องนี้มันห้องปิดตายนี่ มีรอยเท้าแถวนี้ด้วยแฮะ แงบ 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 โอ้โห โดนแล้วหนึ่งคน ตี เดี๋ยวเซตไว้เดี๋ยวเผื่อเพื่อนมาเหยียบ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนมาเหยียบ <laughs> บนเนินอย่างนั้นมันเนียนได้ไงวะน่ะ โอ้โห เวอร์ เราแขวนเลยไหม แขวนเลยก็ได้มั้ง จริงนะ แขวนเลยแล้วกัน ให้พ่อหนุ่มเลนาโต้ที่แบบชอบกวนประสาทเราก็ ให้เขาลุ้นท่อไปก่อน ฉันไปนอนแล้ว บายจ้า สวัสดีครับคุณประวาน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม สรุปนะ เดี๋ยวก็เที่ยงคืนก็แวะมา ตีหนึ่งก็ยังแวะมาอยู่ <laughs> พูดแบบนี้ทีไร เฮ้ย รอช่วยเลยเหรอ พ่อหนุ่มเลอ ยังจะดิสแท็บเราอีก ไอ้หมอนี่มันกลัวจริงๆเลย ไปหมอนี่ก่อนแหละ แล้วแข่งปักเลยนะคนเนี้ย โคตรแข็งเลยเว้ย เอาดิ มีไม้สองแผ่นก็มาดิ นี่ไง เต็มหลัง <laughs> แขวนเลยดีกว่า อีกคนนึงค่อยไปหาแล้วกันเนาะ ไอ้หมอนี่มันสมควรโดน ไปแล้วหนึ่งคน เหลือคนสุดท้ายแล้วครับผม ห้องปิดตายนะเธอที่เนี้ย ที่นี่มันห้องปิดตายนะบอกก่อนนะ ห้องปิดตายที่แปลว่าเขาก็วิ่งวนได้อยู่ดีแหละวะ ไป ไปไป วิ่งหาท่อกันต่อ มีเสียงท่อบ้างไหมแถวนี้ โอ้โห เติมของอีก เติมของวิ่งต่ออีกคนนี้โคตรตึง ได้ยินเสียงท่อไหมเธอ ท่ออยู่ในห้องนี้ครับ ท่ออยู่ในห้องนี้นะ นี่อ่ะ ท่ออยู่ในห้องนี้ แล้วกระโดดไปฝั่งนู้นทำไม ชี้ ชี้ทำไม ชี้ทำไม ชี้ทำไมก่อน ทำไมอ่ะ ฆาตกรไปได้ปะเอ้ย ก็ไปได้อยู่นี่ เออ เออ ใช่ เออ <laughs> เราเดินปิดท่อแล้วไงมาชี้หน้าเรา ชี้โบชี้เบไม่ได้นะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย